นี่ครับ พบพลายสิริพ่อใหญ่ศิริมงคลมาเล่นน้ำนะครับเนี่ยย้ายจาก หน้านู้นนะครับ ย้ายมาจากหลักเดิมนะครับอยู่ตรงนู้นหลักเก่า อันนี้ย้ายมาเล่นน้ำนะครับพามาเล่นน้ำเฮ้ย เย่เนาะเฮ้ย เฮ้ย มาไปไหนมา เฮ้ย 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 โอ้ยพรทิพย์ก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ต้นยูคานะครับอยู่คนละนี่ครับตรงนี้ อยู่ด้านในนั้นนะครับคนละฝั่งกันเฮ้ย คนละฝั่งครับ หาจังหวะและโอกาส มาให้เขาอยู่กับธรรมชาติบ้างนะครับเปลี่ยน ชีวิตบ้างบางจังหวะ อีกอย่างหนึ่งก็มีดินโป่งให้กินครับดินโป่งตามธรรมชาตินะครับ ดินโป่งก็มีประโยชน์ต่อร่างกายของเขานะครับดินโป่ง มีประโยชน์ต่อร่างกายของเขามากนะครับเฮ้ยอะไรไห อย่า อ่ะ เฮ้ย อยากให้ลงมาด้วยบ่ช้างนี่เฮ้ย อ่ะพี่ใหญ่อยากให้ลงมาด้วยบ่ อ๋อถอยถอย ถอยกูลงอย่าลง ถอย ถอยจะลงไหมยังยืนเคี้ยวอยู่นะครับ บรรยากาศพาไปนะครับนี่ ดูให้เอ็มตานะครับ จะทำการ ไปผูกโซ่ช้างก่อนนะครับนี่ นี่นะครับ ชอบนะครับวิถีชีวิตแบบ ธรรมชาตินะครับชอบ เลี้ยงช้างให้อยู่แบบธรรมชาติ โอ้ย อย่า เราให้เล่นไม่เล่นอีกนะ โอ้ยส่องที่ ไหน ตอนนี้ก็กินน้ำอยู่นะครับพี่ใหญ่ของเรา กินให้แบบเต็มที่เลย นะครับ แบบดั้งเดิมนะครับวิถีเลี้ยงช้างแบบดั้งเดิมนะครับ ปู่ย่าตาทวดเคยสอนไว้ให้เลี้ยงช้างแบบดั้งเดิมครับสุขภาพ กายสุขภาพใจของเขาจะได้ดีนะครับร่างกายไม่เครียดไม่ซีเรียสนะครับ ไม่ได้อยู่แบบสั้นๆนะครับเราผูกยาวครับ ประมาณแต่ละเชือกประมาณสี่สิบเมตรได้นะครับ สู้ต่อเชือกนะครับ เดินได้ไกลนิดนึงออกกำลังกายไปในตัวนะครับ นี่นะครับ อยู่ที่การดูแลการเอาใจใส่เขานะครับ อยู่ที่วิธีการสังเกตนะครับ ถ้าช้างเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ การเลี้ยงการเลี้ยงช้างการดูแลช้างช้าง แต่ละควานไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่ ไม่เหมือนกันครับอยู่ที่ใจรักใจชอบนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ บรรยากาศ พาไปเลยนะครับนี่โอ้ยดูเจ็บลงแม่ดูตัวอีเนาะตัว เออ ตัวเจ็บลงไหมไหม ตัว ดูตัวตัวตัว ตัวเดินไหมตัว น้ำลึกๆไม่ไปตัวดูหน่อยไหม มันจมหลังหรือยังดูตัวไหมตัวตัว ตัวเดินตัว ดูตัวซ่องไอ้ตัวหืม ตัว เฮ้ยตัวดูหน่อยเฮ้ยตัวไปตัวลง ตัวยังลงไหม ยับหัวลง ไหม หัวลงตัวยับ เออตักทูบนบน ทูบนบน บน เฮ้ยบนทูบนไหม บนนะบน เมื่อกี้เห็นบนทิพย์มาเดินอยู่ครับอยู่ตรงนี้ นี่ใส่จะไปเข้าไปกินหญ้าข้างในแล้วนะครับ บนทิพย์ของเราอยู่คนละฝั่งตอนเย็นก็มาเลื่อนมาเปลี่ยนใหม่นะครับมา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  มา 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 ต้นนี้เราก็มาปลูกทุกปีนะครับนี่ต้นไม้ตรงนี้ครับ แต่ก่อนยังไม่ตายนะครับนี่น้ำท่วมก็ตายไปแล้วนะครับ น้ำท่วม พี่ใหญ่ตกมันตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับเคยตกมันอยู่ครับครั้งหนึ่งตอนเรายังไม่ได้ทำ ทำช่องทำ YouTube นะครับ อิ่ม เล่เลยครับ ตัวใหญ่มากนะครับมาอยู่กับธรรมชาตินะครับนี่ มาขาวจั๊วเลยนะครับ นะครับ โซ่ยาวๆมากนะครับนี่ ยังไม่สุดนะครับ สุดแล้วครับ นี่นะครับ กับธรรมชาติ ขอบคุณเป็นกำลังใจให้สีทุกๆท่านนะครับ ในการดำรงชีวิตนะครับ สู้กันต่อไปนะครับ เดี๋ยวสักวันก็คงจะดีขึ้นครับอย่าท้ออย่าถอยครับจงมีความสุข กับหน้าที่การงานที่เราทำอยู่นะครับ ขอให้สุขภาพกายสุขภาพใจดีนะครับ นี่นะครับ โอ้ฝั่งเรือครับหลักเดิมครับ เรือก็ต้องคอยจะต้องเดินข้ามแนวเรือนะครับ นี่นะครับ ถึงแดดจะร้อนแต่ช้างก็อยู่ได้นะครับมีน้ำให้เล่น ร้อนเฉพาะคนนะครับ ใจสู้ครับใจสู้ใจรักถึงจะทำได้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับพวกน้ำนี่เขาก็จะกินเหมือนกันครับนี่ เป็นไมยราบยักษ์นะครับ กินครับกิน เป็นอาหาร กินได้ครับ น้ำเล็กๆ ส่วนพลายโค้กก็ยังตกมันเหมือนเดิมนะครับออกหนักเหมือนเดิม ไม่รู้จะ หยุดเมื่อไหร่นะครับ น่าจะอีกประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับ พลายโค้กของเรา นี่ อยู่กับธรรมชาติในตัวใหญ่มากนะครับสมบูรณ์ได้เล่นโคลนได้ถูต้นไม้นะครับสภาพผิว ในสปาผิว ก็จะหนาขึ้น ไม่ซีเรียสนะครับอยู่กับธรรมชาติ อยู่บ้านก็อีก อีกวิธีหนึ่งนะครับอยู่บ้าน อยู่ป่าก็อีกแบบแบบหนึ่งนะครับนี่ แต่เราปลูกยาวเราก็ต้องระมัดระวังนะครับ ป้องกันตัว นี่ต้องระมัดระวังตัวเป็นอย่างมากนะครับอยู่ผูกยาว นี่นะครับฝากวิถีชีวิตเลี้ยงช้างแบบดั้งเดิมด้วยนะครับ ที่ทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้นะครับขอบขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ